แนมไปก็มีแต่หิมะแล้วพี่น้องเอ้ย เลยเอา ไม่สู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ เมืองนอกเมืองนาเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง พูดเล็กน้อยก็เล่นบ่ได้แล้วหิมะปานนี้ สวีดับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนนะครับทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกคือเก่าพี่น้อง มาพบพ้อกับบ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนอีกแล้วครับผมพี่น้อง โอ้มื้อนี้อากาศดีพี่น้องแต่ควันออกปากห่วยๆพี่น้อง มึงที่ละครับ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ รอบๆอพาร์ตเมนต์ด้วยพี่น้อง บรรยากาศดีอยู่พี่น้องแต่หันบ่หนาวปานใดครับผม จะ พาไปชมบรรยากาศอพาร์ตเมนต์ กับหิมะสวยงามครับผม นี่พี่น้อง อยู่นี่หิมะท่วมหมดเลยพี่น้องเลย เอาพยางกันไปครับบ่ให้หิมะมันสาดเข้าระเบียงครับผม ท่านนี่เข้าบ่ได้เลยครับทุกเทื่อนี่ผมสิเอานี่มาเกตย่างเข้าไปครับผม แต่ช่วงนี้ ขี้คร้านพี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำ <laughs> นี่นะครับเนี่ยพยางอันนี้ไว้ครับ มันก็สิเข้าไปบ่ได้พี่น้องนี่ ระเบียงนี่เต็มไปเบิดพี่น้อง สิพาบุกเข้าไปเบิ่งก็ หิมะก็หลายพี่น้องเอ้ย นี่นะครับผม อันนี้แถวเพื่อนบ้านครับผมพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องดู วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ครับผม แถวอพาร์ตเมนต์ผมอยู่นี่นะครับผม ออตเตอร์ซุนประเทศสวีเดนครับพี่น้อง ห้องอันนี้เขาไปห้องซักผ้าได้พี่น้อง ที่ผมไปซ้อมยิมซ้อมยังอยู่ข้างล่างนะครับผมยิมหน่อยครับผม นี่ได้ไฟผมพี่น้อง นี่ครับผมอันนี้จะเป็นห้องยิม นี่ครับผมทางลงมานี่เป็น ห้องซักผ้าพี่น้อง เดี๋ยวฟังไปก่อนเลยพี่น้อง ห้องซักผ้า เปิดไฟอัตโนมัติได้ครับนี่ นี่มีกุญแจต่างหากครับนี่ เปิดไฟกดปั๊บนี่พี่น้อง อันนี้เป็นห้องซักผ้าได้ครับ ยามซักผ้าสิมีแนวมาจองพี่น้องนี่ แต่ของผมนี่จองมื้ออื่นครับผม เบอร์ยี่สิบเจ็ดครับผมของผม เบอร์ยี่สิบเจ็ดจองแต่ ห้าโมงแลงฮอดสามทุ่มพี่น้อง มันมีเวลาครับเจ็ดโมงฮอดเที่ยงเที่ยงฮอดห้าห้าโมงแลงครับผมสิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาฬิกาถึงสามทุ่มครับผม นี่ผมจองไว้เรียบร้อยแต่มื้อนี้บ่มีคนจองครับนี่ วันนี้วันที่เจ็ดเนาะพี่น้อง เด้อครับพี่น้อง สิมี วันที่มื้อวันที่แปดนี่ครับผม นี่ครับของผมเบอร์สามสิบเจ็ดนี่ครับ นี่ครับชื่อผมกับเมียผม นี่อาบุญงามธีระชัยนี่นะครับผม ซื้อของเนี่ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่จองเขาบ่จักซักเจอสิเปิดไปเบิ่งพี่น้อง นี่ครับผมมีสามเครื่องครับผมแฟบเตรียมมาเองครับผม สามเครื่อง แฟบเตรียมมาเอง อันนี้ตู้อบด้วยครับนี่ บ่ได้เสียเงินพี่น้องมา อันนี้ก็ตู้อบครับผม แต่วันนี้ไม่มีคิว มีฮอดเตารีดได้พี่น้องนี่พี่น้องอะไรจะรีดก็รีดก็ได้ครับผม เตารีดก็รีดได้ครับผมของหมู่บ้านครับพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้ของใส่ในหมู่บ้านครับพี่น้อง ใส่เลยน้ำกันเบิดพี่น้องเอ้ย นี่มือนี่สิได้พอสักครับมือเบอร์สามสิบเจ็ด นี่ครับผม มีห้องน้ำพร้อมด้วยพี่น้อง ยังมาออกกำลังกายครับผม ไม่พี่น้องเบิ่ง ห้องน้ำเมืองนอกบ่คือบ้านเฮาเด้อพี่น้องนี่ก็สิคืออยู่แล้วเนาะพี่น้อง แต่ผมก็อยู่บ้านนอกเนาะก็สิ เป็นห้องน้ำยองๆนั่นแหละครับแต่สมัยสมัยนี้มีชักโครกบ่แล้วเนาะพี่น้อง นี่ถ่ายห้องยิมออกกำลังกายครับผมเปิดไฟ ปั๊บนานสั่นไปก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ครับยามมื้อเช้าผมก็สิมาแล่นนะครับ เมื่อได้จวดลูกบ่ขึ้นก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมาก็ได้เด้อครับในหมู่บ้านนี่ว่าแต่มีกุญแจครับผม นี่ครับผม ให้พี่น้องดูพี่น้องชม เครื่องไม้เครื่องมือ มีหอจักรยาน นี่เด้อพี่น้อง จักรยานปั่นก็มีครับผม อันนี้ฟรีครับพี่น้องไม่ได้เสียเงินค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แต่ขี้คร้านพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้อันนี้ดอกครับผม เมื่อได้มันก็ แล้วแต่กระเยี่ยมพี่น้อง นี่ครับผม มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะครับผม ห้องยิมออกกำลังกายเนาะ ครับพี่น้อง นี่แหละครับสิพา พี่พน้อง อันนี้เป็นห้องเก็บเก็บจักรยานนะครับผม นี่กุญแจก็มีเปิดนะครับต้องมีกุญแจนะครับผม กุญแจประจำอพาร์ตเมนต์ นี่ครับผม จักรยานของใส่หน่อยก็มาจอดตรงนี้ครับ เปิดไฟอัตโนมัติครับผม อันนี้ก็หน้าฮ้อนได้สิลงมาเอาครับผมช่วงนี้เอาขึ้นไปมันหกเลยครับผม สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับผมต้องล็อกไว้พร้อมเด้อพี่น้อง บ่ล็อกไว้นี่ ก็จะมายืมไปใส่เนาะ นี่พี่น้อง นี่แหละครับนี่เป็นห้องซักผ้าห้องออกกำลังกายครับผมของประจำ ของหมู่บ้านเป็นสวัสดิการนะครับพี่น้อง สวัสดิการประจำหมู่บ้าน เขาก็บอกน้ำค่าเช่าเรียบร้อยไปแล้วครับ อันนี้ก็เป็นลิฟต์ครับมีผู้ใดจะขึ้นไปชั้นเทิงก็ มีสองชั้นพี่น้องขึ้นไปได้ครับผม ผู้ใดขนของหนักขนของหยังก็ ขึ้นไปนะพี่น้อง ไฟอัตโนมัตินะโอ้เปิดทันทีเลยพี่น้องเอ้ยเห็นผมมา นี่จำผมได้เด้อ <laughs> โมเมนต์พี่น้องเอ้ย ไฟอัตโนมัตินะครับผม นี่ครับอันนี้ใกล้ๆครับผม ใกล้ๆกับที่ผมอยู่นะครับตรงฟัง ฝากไปหันละครับ นี่เลยพี่น้องอันนี้เป็น น้ำหมู่บ้านครับผมพี่น้อง หิมะก็สิ โอกโลกจริงๆแล้วพี่น้องเอ้ยแต่หันบ่หนาวปานใดครับมื้อนี้ พาพี่พน้องมาเบิ่งครับผม สวยงามตาม แบบฉบับของเมืองมุกซิดาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับหม้องนี้ หม้องนี้ก็ติดไฟ สวยงามพี่น้องเอ้ยแล้วแต่ผู้ใดสิประดับเอาครับ ให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ รอบอพาร์ตเมนต์ ที่ผมอยู่เนาะครับผม ฝั่งนั้นก็จะเป็น ที่ผมเคยพาไปเบิ่งแล้วเนาะเป็นร้านค้าเป็น คลินิกครับผมหาหมอหาหมอครับผมพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้ก็สิเป็น บ้านใกล้เรือนเคียง อันนี้สิเป็นสนามเด็กเล่นพี่น้อง นี่ครับผม สนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นมีแต่หิมะ พี่น้องเอ้ย พูดมือที่ล่ะ แนมไปก็มีแต่หิมะแล้วพี่น้องเอ้ย เลยเอา ไม่สู่พี่สนองเบิ่งเนาะครับเนาะ เมืองนอกเมืองหน้าเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง พูดเล็กน้อยก็เล่นบ่ได้แล้วหิมะปานนี้ นี่ครับผม อันนี้ห้ามรถผ่านพี่น้องเลย นี่ ไม่ใช่ครับ บรรยากาศหมู่บ้านก็สิ เงียบสงัด ช่วงนี้ครับกะ เขาเจ้าว่าจะเลิกงานเลิกการกันก็มีครับผมช่วงนี้ก็สิห้าโมงแลงครับพี่น้องหรือประมาณ นี่ครับผม ตรงไปพุ่นบ้านลุงเด้อพี่น้องพุ่น บ้านลุงออดเพิ่น ลุงออดบ่อยู่บ่มื้อนี้ปิดไฟนอนแต่เว้นแต่บ่นี่ นี่เด้อครับ อันนี้สนามเด็กเล่นพี่น้อง มึงสิล่ะ ทั้งสองข้างทาง หิมะ เยอะมาก นี่เด้อครับ หลังบ้านผมเด้นี่ นี่ครับจะมีแต่หิมะแล้วพี่น้องเลย เด็กน้อยสิไปนั่งเล่น บนซากบ่ได้แล้วเนาะ เด็กช่วงหน้าร้อนผมก็สิมาย่างหยังกินกันอยู่นี่ครับผม อันนี้ก็บ่ได้ย่างแล้วหิมะป่านนี้เนาะพี่น้องเลย นี่นะครับอันนี้ห้องจัดเลี้ยงพี่น้อง ผู้ใดมีงานวันเกิดวันหยังนี่ก็ มาจัดเลี้ยงได้ครับผม อันนี้มันยังได้พี่น้องขยะด้วยนี่ บ้านเมืองเพิ่นนี่อยู่ไสมีแต่ขยะครับนี่ ผู้ใดนี่ก็ขยะมาถิ่มได้ครับผมนี่ บ้านเมืองเพิ่นเฮ็ดงามเฮ็ดดีคือหยังครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งครับผม อันนี้ใส่ได้คือกันเด้อพี่น้องห้อง ผมมาซักนี่ก็ได้ซักนั่นก็ได้มีสองหม่องครับผม แล้วแต่หม่องใดว่างครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ เปิดไปเบิ่งว่าแต่มีกุญแจนี่ได้เบิดครับผม นี่ก็บ้านลุงผม บ้านลุงออด นี่ นี่ครับ กุญแจเปิดได้ปั๊บไฟปั๊บรถพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้จะเป็นห้องจัดเลี้ยงครับผมยาม อันนี้เราจะมาจัดหลอกจัดเลี้ยงก็มาจัดได้ครับผมนี่ก็สิเป็นวงจองก่อนครับ ว่าเจ้าสิจองมื้อใดเขียนชื่ออพาร์ตเมนต์เฮา สามสิบเจ็ดเข้าไปครับผม อันนี้เบอร์แปด โอ้มีคนซักอยู่พี่น้องนี่เด้อครับ เบอร์แปดสิบสองซักอยู่เปิดเข้าไปบ่ได้พี่น้องมันถือว่าลวงเพิ่นนะครับ มันเก่านี่ก็ แปดเก้าเพิ่นจองแล้วพี่น้อง นี่ครับชื่อผมก็สิสามสิบเจ็ด นี่ครับเป็นโซนเดียวกันครับพี่น้อง นี่นะครับเป็นต้องจองพี่น้องเอ้ย นี่นะครับมาใหม่สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับผม เมืองนอกเมืองนา วิวสวยๆงามๆตามแบบฉบับคนบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ ปิดให้เขาเจ้าก่อน นี่แหละครับคือเขาคือหลังครับพี่น้อง เพียงสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจครับบ่าวอุบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงพบแต่ความสุขครับ ร่ำร่ำรวยๆเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่ครับผม คลิปหน้าคลิปในสวีดับและสวัสดีครับผม เฮ้ย
เบิ่งแล้วม่วนฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง